ต่อไป อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของพี่ต้านะครับ จะบอกว่าเป็นเรื่องของพี่ต้ากับพี่ยัดก็คงไม่เชิง เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่พี่ต้าออกมาใส่พี่ยัด แต่ว่าก็ระเบิดตัวเองนะครับ ต้าไหน ต้าเฟสเฟ่ ต้าชัยโซโลเหรอครับ พี่ต้าเฟสเฟ่ ไม่ใช่พี่ต้าพาราดอก คือเดี๋ยวนะ ผมต้องหาก่อน มันอยู่ในไหนแล้ววะ ผมกดแชร์ส่งเข้ามาใน Facebook ตัวเองตั้งเยอะ มันหายไปไหนหมด หรือว่ามันโดนลบไปแล้ว พี่ต้าด็อกเลส อ่ะ พี่ต้าหมาแดง มีใครได้เห็นในข่าวปลดกันใน สี่สิบเจ็ด มีเยอะเลย โอ้โห เมื่อวานผมกดแชร์ไปตั้งเยอะ มันไม่เข้าเฟซเลยเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวนะ คือเขาลบไปแล้วเหรอ ผมหาก่อน มีดราม่าสตรีมเมอร์บิดเกมมาไหมครับ เอ้ย ไม่มีครับ อยู่ไหนแล้ววะ โห Facebook แม่งเล่นผมแล้ว เมื่อวานผมอุตส่าห์แบบนั่งหาข่าวพี่ต้า แล้วก็แบบเอาส่งเข้าไปใน chat ส่วนตัว เขาลบไปแล้วเหรอ ถ้าโพสต์ในกลุ่มเฟสเฟ่พี่ต้าลบหมดแล้วครับ โอ้โห ลบหมดแล้วเหรอ ผมน่าจะแคปเอาไว้ ลบที่โพสต์กันไปเยอะแล้ว โห แย่เลย ผมมีแคปเอาไว้อันนึง มีแคปเอาไว้ได้อันนึงครับ แล้วก็มี อ่ะ โอเค มันมาจากโพสต์นี้ครับ โพสต์นี้เนี่ยเป็นโพสต์ตั้งแต่เมื่อ เจ็ดแปด ปีก่อน นะฮะ แล้วก็ เป็นโพสต์ในเพจเฟสเฟ่บอยแบนด์นะ เขาบอกว่าเรื่องราวดีๆของเฟสเฟ่ก็มีนะครับ ช่วยแชร์กันเยอะๆ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ผมต้าเฟสเฟ่หรือต้าด็อกเลส ต้าหมาแดงครับ ความลับที่ผมจะเล่า ผมเพิ่งรอดตายอย่างหวุดหวิดจากอาการป่วยหนักมาก ยัดห่าบังคับลากผมมาโรงพยาบาลที่ดีที่สุด นอนโรงพยาบาล สิบ กว่าวัน ไอ ซี ยู สี่ วัน เข้าห้องส่องกล้อง หนึ่งครั้ง ค่าโรงพยาบาล สามแสน กว่าบาท ผมไม่มีเงินเลย ใน สาม ปีผมเพิ่งสร้างบ้านให้แม่ที่บ้านนอก และซื้อรถ ผมโง่ไม่เคยทำประกันสุขภาพ โชคดีเพื่อนรัก เฟสเฟ่บอยบานทั้ง แปด คน ยัดหา ต้อมชิว กอฟฟู เบียร์สด โมเมนตัม เจมห้าร้อย เฮียฮอจะเด็ด ออกค่ารักษาให้ทั้งหมด ให้เงินเดือนปกติ เช่าบ้านใหม่ให้อยู่พัก และพี่ชายผม พี่แอะ ชาติกาศไกรกวี ช่างภาพผู้กำกับระดับเทพ เจ้าของ แอร์แลบ มาเยี่ยม ร้องไห้และแอบเดินไปจ่ายตังค์ที่แผนกการเงินให้เอง แสนกว่าบาท และไม่บอกใครด้วย พ่อก็มาเยี่ยม แม่ก็มา เอ่อ แม่ก็จะมาเป็นห่วงมาก ท่านเป็นห่วงผมมาก สุดท้ายก็อยากขอบพระคุณทุกคน พี่แอะเพื่อนรักเฟสเฟ่บอยแบนด์ยัดห่าที่บังคับไปโรงพยาบาล มันก็ร้องไห้ พ่อแม่ที่ส่งใจช่วยลูก ขอบพระคุณทุกคนที่ช่วยเหลือชีวิตผม นี่แหละครับ มิตรแท้ ขอบคุณแฟนผมที่ดูแลอย่างดีจนวันนี้ ขอบคุณเพื่อนที่มาเยี่ยม สุดท้ายอยากบอกว่าให้ทุกท่านดูแลสุขภาพตัวเองเป็นสำคัญที่สุดนะครับ ขับรถก็อย่าประมาทช่วยกันแชร์เยอะๆ ขอบพระคุณครับ คุณอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วโพสต์นี้มันมีดราม่าตรงไหนก็โพสต์นี้เขาก็โพสต์ขอบคุณเพื่อนที่ช่วยชีวิตเขาพี่ต้าไปออกรายการเอ่อขอบสนาม ขอบสนามของพี่เบล นะครับเราก็มีการสัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เหมือนกันพี่ต้าก็พูดเหมือนเดิมนะพี่ต้าไปออกรายการขอบสนามแล้วก็พูดว่าเฮ้ยตอนนั้นเนี่ยต้องขอบคุณพี่ยถามากคือถ้าไม่ได้พี่ยถาเนี่ยน่าจะตายไปแล้วตอนนั้นเนี่ยพี่ยถาเอาพี่ต้าไปส่งที่โรงพยาบาล แล้วก็หมอบอกว่าเนี่ยถ้ามาช้ากว่านี้ก็น่าจะไม่รอดแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าพี่ต้าเขาเป็นอะไรนะอันนี้คือให้สัมภาษณ์ไปในทางเดียวกับโพสต์นี้แต่ว่า แต่ว่า ใต้ ใต้คลิปนั้นน่ะพี่ต้าตัวจริง Facebook มีติ๊กถูกซึ่งตอนนี้ลบไปแล้วมาโพสต์ใต้คลิปบอกว่าวันนั้นน่ะที่ผมโพสต์ไปแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าผมอยากให้คนรักเพื่อนผมคนอยากให้เอ่อผมอยากให้ คนเนี่ยมองเพื่อนผมดีแต่จริงๆอ่ะแต่จริงๆอายัดไม่ได้เป็นคนพาผมไปโรงพยาบาลจริงๆคือพี่อีกคน แล้วทุกคนก็เลยแบบฮะอะไรวะเนี่ย ทุกคนก็งงซึ่งพี่อีกคนที่ว่าเนี่ยคือพี่ต้าก็มีผู้ชื่อด้วยนะครับซึ่งชื่อของพี่อีกคนคือพี่ชัยวัฒน์นะครับแล้วอันนี้คือที่ผมแคปไว้คือพี่ชัยวัฒน์มาโพสต์ว่า ผมขอไม่รับเครดิตที่ผมไม่ได้ทำนะครับ เพื่อนๆทุกคนอยากให้ไปหาหมอเพราะว่ากลัวต้าจะตายตอนนั้นป่วยหนักจริงแต่คนที่ลากไปหาหมอไปคุยกับหมอโดยตรงเป็นยัดนะครับไม่ใช่ผม อ่าพี่ชัยวัฒน์คือเฮียฮอนะครับทีนี้ทุกคนก็เลยงงเลย ทุกคนก็เลยงงเลยแล้วคืออ่าโพสต์อะลบไปหมดแล้วแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่ตามอ่านทันอะเมื่อวานอะโพสต์ของพี่ต้าเนี่ยมีแต่คนเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าแบบเฮ้ยพี่ทำไมพี่ถึงมาทำแบบนี้คือแล้วพี่พูดแบบนี้เนี่ยแล้วไอ้ที่ไปสัมภาษณ์ตามรายการต่างๆอันไหนเป็นเรื่องแต่งบ้างอ่ะอันไหนเป็นเรื่องจริงบ้างคือพี่โกหกไปกี่เรื่องคือคนโพสต์ไปแต่แบบในมุมนี้แล้วก็มีคนโพสต์ประมาณว่าแบบเฮ้ยแล้วแล้วพี่ก็คือมาทิ้งขี้ให้พี่ยัดแบบนี้เลยเหรอคือไอ้ตอนนี้คือแบบว่าอย่างงงเลยคนก็งงเลยแล้วแบบยิ่งมาลบโพสต์ออกหมดแบบเนี้ยมันก็ยิ่งแบบอ้าวนึกว่าเล่น มันอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าเฮ้ยโพสต์เล่นๆหรือเปล่าวะต่อให้ความเป็นไปได้แม่งจะดูน้อยลิบหลี่เหลือเกินแต่พอลบออกหมดแล้วแบบนี้มันแบบ Holy Jesus ก็คือก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นี่งงไปหมดละ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะระหว่างเรื่องของวงในแต่ว่า พอมันหลุดออกมาข้างนอกแล้วเนี่ยมันก็เรียกว่าชิบหายเลยทีนี้ช่วงนี้เขาทะเลาะกันวงแตกอีกรอบมาสักพักแล้ว อืมแต่ว่าคือถ้าดูจากในเน็ตเนี่ยคือเหมือนทางพี่ยัดหาก็ไม่เคยออกมาตอบโต้อะไรเรื่องนี้เลยนะจริงๆเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยเรื่องนี้มันมีปัญหากันมานานแล้วแล้วก็มันเป็นปัญหาของเหมือนเพื่อนๆของทั้งสองฝั่งเพื่อนๆของทางฝั่งพี่ยัดก็ไปใส่ฝั่งพี่ต้าเพื่อนๆของทางฝั่งพี่ต้าก็ไปใส่พี่ยัด ในมุมนึงอะนะบ่วงชอบคิดแทนคนอื่นหลายรอบแล้วโอเคผมจะไม่คิดแทนคนอื่นแล้วครับผมจะคิดแทนตัวเอง ผมคิดว่าไอ้ร่างตรงข้ามนะตูนี่น่าจะหลอนเกินไปแล้ว อันนี้ถือว่าได้ไหม แบบนี้ถือว่าผมผมไม่คิดแทนคนอื่น ผมคิดแทนตัวเองได้ไหม แบบนี้ถือว่าผมผิดไหม พี่แค้นนะอันนี้ เอ้ยแค้นตรงไหนเนี่ย ก็เขาบอกว่าผมคิดแทนคนอื่น ผมเลยเลิกคิดแทนคนอื่น คิดแทนตัวเอง คือยัดระดับบริหารจัดการเฟสเฟ่ได้ทั้งวงแล้ว ผมว่าแกคงรู้ว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูด อืม เผด็จการบ่วง โอ้โห แล้วดูชื่อ ดูชื่อกับดูรูป นี่เรียกผมเผด็จการได้ด้วยเหรอเนี่ย โห <laughs> เผด็จการบ่วงตัวเองชื่อคิมจีฮุน แล้วธงแบบเกาหลีเหนือ โอ้พระเจ้า แต่ก็เรื่องนี้ก็บอกเลยว่าพี่ต้าแตกเอง อยู่ๆก็เปิดตัวเองแบบงงๆ คือผมไม่รู้นะว่าภายในเขาเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าออกมาโพสต์แบบนี้มัน มันไม่มีใครได้ประโยชน์อะเอาจริงๆบ่วงบ้าอำนาจ โอ้โห ใช่เหรอ อันนี้ผมบ้าอำนาจเหรอ ถ้าพี่ยัดเปิดมาแน่นๆอีกฝั่งคงไม่มีที่ยืน อืม เท่าที่เคยได้ยินพี่ต้าค่อนข้างเป็นคนคิดเล็กคิดน้อย แต่ก็ไม่รู้เลยว่ามาขนาดต้องแยกกันเลยเหรอ อืม ก็เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวนะครับ เอาจริงๆ เวลาทำงานกันแล้วแบบว่ามีเพื่อนที่คิดเล็กคิดน้อย อันนี้ผมพูดตามตรง ผมไม่รู้นะว่าใครเป็นยังไง แล้วผมก็ไม่ได้จะบอกว่าพี่ต้าเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยนะ แต่ผมพูดถึงในมุมผมที่ว่าแบบเวลาผมทำงานแล้วแบบ ถ้ามันมีคนที่คิดเล็กคิดน้อย มันทำงานทำงานด้วยแล้วมันปวดหัวนะ บางทีคำสาปรอยสักพี่กล่อง what the fuck
ผมยังชอบคำนึงที่พี่บ่วงเคยพูดทุกคนมีความเห็นแก่ตัวอยู่ที่จะบริหารจัดการยังไงให้วินทุกฝ่าย
เฮ้ย โอ้โห ไม่ต้องอวยกันขนาดนั้นก็ได้ครับ เดี๋ยวผมลอย โอ้โห ไม่ต้องอวยครับ แต่ก็เรื่องปกติแหละครับ มันคือความจริงที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ทุกคนมันต้องกินต้องใช้ มัน แล้วยิ่งโตมันก็ไม่ใช่แค่ต้องกินต้องใช้ต้องเลี้ยงดูตัวเอง ไหนจะพ่อแม่ที่แก่ตัวลง ไหนจะมีลูกมีเมีย มันก็ต้องกินต้องใช้มากขึ้นครับ สุดท้ายมันไม่พอใช้บางทีมันก็ต้องหา หาไม่ได้ก็อาจจะแบบต้องไปเอาเปรียบไปแย่งไปขโมยคนอื่นมา มันก็แบบนี้แหละฮะ บ่วงก๊อปคำคม บ่วงให้เครดิตหน่อย โอ้โห บ่วงคำคมประจำวัน แล้วผมต้องให้เครดิตใคร ผมก็ก็ให้เครดิตตัวเองไง ผมพูดจากสมองของผมเองอะ่ะ ผมไม่ได้ไปก๊อปใครมา ให้ให้ให้เครดิตตัวเองได้ไหม ได้ไหมแบบนี้
พี่บ่วงอย่าลืมจ่ายค่าอวยงวดสุดท้ายนะครับ ขาดห้าสิบบอ
เฮ้ย โอ้โห ขาดห้าสิบบอเหรอ เดี๋ยวส่งส่งบัญชีมาหน่อยนะ เดี๋ยวโอนไป อย่ามาเคลม เอ้า โห ไม่ไหวแล้ววะน้อง ลืมปิดไมค์หรือเปล่าครับ โอ้ยตะกี้ลืมปิดไมค์เหรอ โอ้ โทษทีฮะ